คำแนะนำแล้วก็พูดเกี่ยวกับเรื่องเครื่องมือแพทย์ นะคะ กลุ่มหนึ่งนี้ตามพี่นะคะ ตามพี่นานะคะที่จะพาขึ้นไปชั้น 7
363
เดี๋ยวรอพี่เขาแป๊บหนึ่งนะครับ แจ้งให้อยู่
ใช้เองเลยไม่ต้อง แล้วเราก็จะปรับเสียง ก็จะเป็น9 ใช่ ค่ะ เวลาเราปรับหน้าเราก็จะต้องปรับหัวแล้วก็ปรับขาปรับตรงเข่าของคนไข้ขึ้นด้วย แต่ตรงนี้น่าจะเสียงเพราะว่ามันจะได้แบบ balance อย่างเงี้ยตรงนี้ขึ้นปรับลง เนาะ
ไฟฟ้า อันนี้นะ แล้วทำไมไม่ให้พี่นิกรเป็นคนอธิบายไหม
ต้องให้ผู้ใช้หน้างานครับ ผมพูดในห้องไปแล้ว
อันนี้มันเป็นเตียงไฟฟ้าเนาะพอดีคนไข้ที่นี่จะมีการแบบว่าเคลื่อนย้ายตลอด มันจะมีการแบบพอย้ายคนไข้อย่างเงี้ยเอา stretcher มาเทียบเนาะมันก็จะต้องเอาเตียงขึ้นลงแล้วก็ปรับเตียงขึ้นอย่างเงี้ยก็แบบว่าเพื่ออำนวยความอีกที่หนึ่งก็คือข้างล่าง
ใช้ได้เหมือนกัน
พันวัดความดันกับอันนี้ นี้สายวัดออกซิเจน sat อันนี้เอาไว้หนีบเข้าที่ปลายนิ้วใช่แล้วใส่ไว้อย่างเงี้ยมันก็จะขึ้น
โปรดรอครับโปรดรอ
แป๊บนึงให้มัน analyze ข้อมูล ค่ะที่มอนิเตอร์ใช่ไหม
เท่าไหร่ 98
ที่มอนิเตอร์ตรงนี้จะวัดเป็น ไม่เป็น touch screen เนาะ อันนี้จะดู EKG ดู EKG คนไข้เนอะก็จะเป็น lead เนี่ยเหมือนที่ติดกับคนไข้ก็จะแปลผลเป็น sinus rhythm เป็น arrhythmia อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอีตัวดู EKG อันนี้จะเป็นวัดออกซิเจน sat ในร่างกายนะแล้วก็อันนี้ก็เป็น RR respiratory rate อัตราการหายใจแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นความดันขึ้น ส่วนในตัวของมันเองเนี่ยก็คือว่ามันก็จะกดแยกเข้ามาดูจะดู lead 2 lead 3อะไรเงี้ยนะคะก็จะดู
ว่าถ้าคนไข้มีอย่างเช่น asystole asystole ก็คือคลื่นไฟฟ้าหัวใจที่ตรงเคยเห็นทีวีไหม ที่ตรงตลอด ถ้าเกิดว่าคลื่นไฟฟ้าเป็นแบบนั้นเราจะไม่ช็อก
36 37 63.2 34.5 ได้หมด ได้ละเอียดจนแบบว่าเป็นจุดเสร็จแล้วเราก็ตั้ง limit มันขวดนี้มัน100 cc นะก็ตั้งไป100 Rate เท่านี้แล้วก็กดสตาร์ทเครื่องมันก็จะ run ไปของมันจนครบ พอ volume มันครบเข้าไปถึง 100 เครื่องมันก็จะ alarm บอกเราว่ามันหมดแล้วครบแล้วมาเอายาออกอย่างเงี้ยจะเป็นออกซิเจน ส่วนนี้เป็น suction suction นี้ก็จะเอาไว้ suction ดูดเสมหะคนไข้พวกนี้
เป็นกระป๋องเอาไว้เก็บ
secretion ที่เราดูดออกมาได้เนาะ ก็ <coughs> เวลานั้นเราก็กดเปิด
ถ้าเป็นหอผู้ป่วยทั่วไปก็อาจจะมีสองตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ศูนย์หัวใจเราจะมีเยอะ
นี่กระดาษเอาไว้ run เนาะมันจะอยู่ข้างใต้นี้
ที่นี่คนที่ทำหน้าที่ที่เขา
ไม่มีปริ้นในตัว ไม่มี
ใช่ใช่เดี๋ยวมันจะ run ออกมา
ไม่มีคีย์บอร์ดไทยเหรอครับ
ให้ส่วนใหญ่พวกพี่จะให้ยาที่ต้องอย่างพวกยาฆ่าเชื้อ
ที่ต้องเข้าทางกระแสเลือด
ใช่ใช่เข้ากระแสเลือดเท่านั้น ยาฆ่าเชื้อหรือว่ายาพวกกระตุ้นการ บีบตัวของหัวใจที่เราต้องให้บางทีให้เป็นวัน ให้เป็นวันให้2 วันหรือให้เป็นชั่วโมงหรืออะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างเครื่องพวกนี้ทุกอย่างจะให้ทางหลอดเลือดทั้งหมด ไม่ได้ให้ทาง ฉีดทางกล้ามทางอะไรวันนั้นพวกพี่ก็คือทำแล้วก็เสร็จก็มาทำเอง
เป็นส่วนหนึ่งของหัวใจตรงไหน ตรง apex นี่แหละก็ก่อนจะทำถ้าสมมติว่าเราจะ defib หรือ cardiovert คนไข้เนอะมันก็จะต้องมีเจล
แต่ถ้าทำไม่หลับ กิน1 เม็ดหรือ2 เม็ดได้ เพราะว่านี่แค่ 0.5 มิลลิกรัมสามารถ
ให้ทาเจล เพราะว่าป้องกันมันเป็นกระแสไฟฟ้า
คำนวณอย่างเช่นตอนนี้บ่าย 3แล้วเราจะให้มันหมดบ่าย3พรุ่งนี้
ส่งไปที่ตัวคนไข้เลย
พยาบาลก็ต้องมีความรู้ว่าเราจะให้กี่ซีซีต่อชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ สมมติว่าน้ำเกลือขวดนึงมันมี1,000 ซีซีถูกไหม1,000 ซีซีแล้วจะให้ใน 24 ชั่วโมง ก็จะต้องให้เป็น rate 40 ซีซีต่อชั่วโมง คำนวณซิ rate 40 ซีซีต่อชั่วโมงเนี่ย
ในเบื้องต้นของโรงพยาบาลชุมชนเวลาของไข้ที่มีปัญหาเรื่อง heart rate ช้าแล้วก็วูบมาอะไรเงี้ยก็เบื้องต้นที่เขาทำได้ก็คือติดไอเนี้ยเป็น external pace ซึ่งมันจะตั้งค่า ได้เหมือนกับ temp pace เลยว่าให้สมมติว่าหัวใจคนไข้เต้นแค่30มันช้ามากเนอะเบื้องต้นโรงพยาบาลอำเภอเนี่ยเขาก็จะแปะอันนี้ก่อน ก็จะแปะตามตำแหน่งรูปภาพเนาะข้างบนนี้อันนึงกับอันนี้ก็คือข้างล่างอย่างนี้ปึ๊บเสร็จแล้วเขาก็จะตั้งค่ามาตัวนี้มันจะตั้งได้ เป็น temp pace นี่ pace ปุ๊บแล้วเราก็ตั้ง rate ว่าเราจะให้
99 ถึงก็จะเป็น100ก็จะเป็น100คงอยู่ที่
เครื่องเนี่ย
99อ่ะเนาะ แล้วมันก็อยู่ที่การทำงานของปอดของอะไรเราด้วย60ไป 99% ไม่ถึง100ก็โอเคเท่านี้ก็ไหว มีใครอยากลองอีกไหม อ่ะ คนที่เหนื่อยๆก็ได้แค่ 70-80 ก็ต้องใส่ท่อ
แต่รุ่นตกมาที่ตะรุ่น60ขึ้นก็บ่น่าสิบลูก60ขึ้น
ตัวนี้ก็คือเครื่องมอนิเตอร์
นับก็จะได้
มีมันมี
บนเลยเข้าลงมาจักเทื่อ
ตรงไหนนะ NBP กดเลย มันก็จะละเพื่อนก็จะเนี่ยมาแล้วเป็นยังไง มาทางดู นี่มันจะรัดแขนเพื่อน มันจะรัดแล้วมันก็จะคลาย พอคลายแล้วเราก็จะได้ ตัวเลขมาแต่มันอาจจะสูงกว่าปกติหน่อยเพราะว่าเรายืนหัวใจมันก็ต้องปั๊มเลือด อันนี้ไม่ใช่ความดันของยายต่อไปของเรา
นี่เวลาก็ได้เป่าเด้อ ให้ขึ้นมาเยี่ยมเป็นเวลา
แต่ดูได้มากกว่านั้นอยู่ก็เข้าไปในนั้น นะคะ ตัวนี้ก็จะไปโชว์ที่ข้างหน้าได้ด้วย
เห็นไหมไม่โชว์เลย ความดันต่ำ
มีโทรศัพท์ มีโทรศัพท์
ก็ได้อยู่
120 เป๊ะ
อย่างติดต่อ
โอเคเนาะตัวนี้เครื่องวัดความดันหน้าจอ ทีนี้ BP
มันก็จะเซตได้แล้วก็เนี่ยเวลา ขึ้นที่เตรียมคนไข้กับนี้ก็จะเหมือนกัน
ว่า
เราก็จะดูได้ว่าถึงเวลาถ้าสมมติว่า
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความรู้ว่า
นี่เรากดดูแล้วมันก็จะรีวิวย้อนหลังได้
กด
ว่าสมมติว่ามันมีอะไรที่ตรงไหนเงี้ย
มันต้องใส่ผ้า
แล้วก็จะมีก็สั่งแล้วก็ ใส่กระดาษ
นั่งลงนั่งลงคนหนึ่ง ทำดู ใครยังไม่เจอ เจอยัง ในตัวเองต้องทำดูตรงนี้ กดลงไปแรงๆ เอา ถึงจะดับ
ถึงคนแล้ว
เสร็จเลยเกิดชิปอะไร
นั่นน่ะสิ
เราต้องกด
พี่ใจขอน้องดูด้วย
ตัดวงจรวงจร
จบยัง
เริ่มใหม่
ว่าแหละก็เอาผ่านไป ก็หนูยังไม่ได้เรียน BP มันนวดเลย
ครั้งไม่ไหวเป็น กำหนดการเต้นของหัวใจให้คนไข้แทนตัวของคนไข้เองปกติ หัวใจของเรามันก็จะมีกระแสไฟฟ้าแล้วก็กำหนดการเต้นอยู่แล้วแต่เมื่อมันสูญเสียหน้าที่แก่ตัวไปหรืออะไรต่างๆเราจะใช้เครื่องตัวนี้แทนโดยใช้เท่าไหร่เพื่อให้มันกระตุ้น ส่งไปกี่จูลกี่โวลต์กี่อะไรอย่างนี้ก็คือเป็นเครื่อง
เราฟังเลย หมอไงผลนะ
มีสเต็ทห้อยอยู่ไหม
แขนเรา
เออเอามา
เพื่อนต้องทำแล้วล่ะเราทำไม่เป็นทำเถอะไม่ทำให้เมย์รู้จักว่าคืออะไร ลองทดสอบดีนะครับ
เอาเข้ามา
ดีดีดี
น้องดูอันนี้ด้วยนะ ตาดูหูฟังมือบีบ
ตุ๊บตอนไหนมันจะแตกแล้วเนี่ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรนะครับ หรือผมทำอะไรผิดหรือเปล่า
เอาปล่อยลงลองปล่อยลง
อะไรนะ ก็ปล่อยเร็ว
หน้าแล้วก็จะได้รับของที่เลยนะคะวันนี้ก็จะมีของที่ระลึกมอบให้
อ่ะตัวแทนใครก็ได้หนึ่งคน
ก็จับสู่เมนูแค่นั้นเอง เดี๋ยวจะลองให้วัดดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นการมอนิเตอร์ในเรื่องของการแลกเปลี่ยนก๊าซในร่างกาย ก็คือค่าออกซิเจน saturation ในร่างกายของคนเรา โดยปกติkeep อยู่ที่มากกว่า 95%หน่วยมันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ ถ้ากรณีที่ออกซิเจนในร่างกายต่ำค่ะ ก็จะบ่งบอกถึงว่ามีภาวะขาดออกซิเจนพร่องออกซิเจนเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้การใช้งาน
ว่ามันคืออะไรตัวนี้อ่านว่าคนใกล้สุด
ตัวนี้มันจะเป็น
Air occlusion คือมันมีแอร์อยู่ในสายตามตัว ชายของเครื่องนี้ อันนี้ก็
อย่างคนแก่หรือว่า จะง่ายกว่าไงคะบางทีเราไม่ได้มีคู่มือการใช้งานติดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ค่ะไปของเราจะเป็นระบบ pipeline คือเป็น สามารถต่อได้กับ นะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของตัวกระป๋องความชื้น humidifier ตัวนี้ แล้วก็มีตัวในเรื่องของ spirometer เพื่อที่จะปรับ flow ออกซิเจนแค่นั้นเองนะคะ ในการให้ออกซิเจนแต่ละอย่างก็จะขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ แล้วก็ความเข้มข้นของออกซิเจนที่เราจะใช้ในคนไข้แต่ละรายเนาะ อย่างตัวนี้เป็นตัว pipeline ออกซิเจนนะคะ ก็จะมีแหล่งจ่าย มาจากศูนย์กลาง นี่เนาะมันจะมีระบบท่อจ่ายออกซิเจนมานะคะ ถ้าสมมุติจะใช้งานก็คือเรามีแหล่งและอันดับที่ 2 ก็คือมีตัวในเรื่องของ flow meter ที่จะใช้นะคะ ติดตั้ง เข้าไปเนาะถ้าสมมติเข้าไป นอกจากจะได้ลมอย่างเดียวแล้ว ร่างกายของเราจะได้โพรงจมูกเองก็จะต้องมีตัว humidifier ตัวกระป๋องความชื้นเนี่ยเป็นศูนย์กลางเข้าไปด้วย ตัวออกซิเจนเนี่ย โทษก็มีประโยชน์ก็มีคือทุกอย่างมีทั้งโทษและประโยชน์นะคะ ในการให้ก็พึงระวัง อย่างสมมุติเพื่อนถามบอกว่าเราให้แต่ออกซิเจนอย่างเดียวได้ไหม ถ้ามันเกิดการระคายเคือง เกิดการแห้งของผิวหนัง หรืออวัยวะส่วนนั้นเกิดขึ้นเนื่องด้วยว่ามันเป็นแหล่งเก็บสำรองก๊าซออกซิเจน ก็คือพยายามอัดลม จะรู้ได้ไงว่ามันเต็มที่ก็คือถุงลมตัวนี้มันจะป่องนะคะ ความเข้มข้นจะเพิ่มขึ้นประมาณตัว cannula เนี่ยสูงสุดประมาณ 60%ที่จะได้ แต่ตัวนี้ถ้าเราสามารถ keep จัด position ดีๆ ก็จะได้ 60-80%ได้นะคะ เนาะ มันจะมีวาล์วตัววาล์วที่จะเป็นตัวเปิดปิดออกซิเจน ถ้าสมมติเราใช้ก็คืออัดลมให้เต็มที่ก่อน
นะคะที่เราเห็นเวลาคนไข้มีคลื่นหัวใจหรือหัวใจหยุดเต้นก็จะมีการชาร์จช็อคคนไข้นะคะเราก็วิธีการใช้อันนี้ paddle ตัวนี้นะคะมันจะใช้ในการเขาเรียกว่า paddle lead นะคะ paddle ตัวนี้จะใช้ในการที่วาง paddle เข้าไปในตัวคนไข้แล้วก็ชาร์จช็อคคนไข้นะคะ การวางนะคะการวาง paddle ตัวบนวางตรงทาบหน้าอกที่ตรงนี้นะคะตัวล่างวางทาบตรงนี้แล้วเราก็ เปิดแล้วก็ชาร์จช็อคนะคะทีนี้ที่จะ สอนวิธีการชาร์จช็อคคนไข้ให้ดูนะคะอันนี้หมุนมาตรงนี้อันนี้คือการ on monitor ธรรมดานะคะอันนี้คือการ on monitor เปิดเครื่องนะคะเสร็จปุ๊บ setting เครื่องเหมือนกันต้องการให้หัวใจเต้นกี่ครั้งต่อนาทีนะคะสมมุติพี่ให้เต้นสัก80ครั้งต่อนาทีพี่ก็หมุนเห็นไหมใช้สีขาวๆขึ้นมาอยู่ที่80ครั้งต่อนาทีนะคะแล้วก็ กระแสไฟที่ต้องการเท่าไหร่แต่ว่าตรงนี้คือสายที่ต่อมาจากหัวใจเลยนะคะสายมันออกมาจากหัวใจเลยนะคะกระแสไฟฟ้าที่เราจะต้องใช้มันไม่จำเป็นที่จะต้องผ่านข้างหน้าไปมันไม่จำเป็นต้องใช้กระแสไฟฟ้าเยอะนะคะอาจจะเริ่มต้นที่น้อยๆก่อนก็ได้สักหนึ่งตัวเองทำเดี๋ยวไปดูออเดอร์ก่อนนะอาจใจได้นะคะแล้วมันก็จะมาต่อใส่ตัวนี้นะคะ2เส้นนะเอาขั้วไหนเสียบขั้วไหนก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ เสร็จแล้วเราก็หมุนล็อกตัวนี้มันล็อกอยู่นะคะพอดีคุณตาถอดออกแล้วสบายใจจังคุณตาปิดเครื่องแล้วนะคะเนี่ยเราก็เสียบเข้าไปนะคะแค่นี้เอง เราก็หมุนล็อกเฉยๆนะคะ standby เมื่อกี้นี้ค่ะรอดตัวไปเมื่อกี้ตกใจนึกว่าตัวเองทำ นะคะแค่นี้เอง
มันเสียบไปอยู่
อยู่ตรงกล้ามเนื้อหัวใจค่ะอยู่ในหัวใจเลยตัวนี้ในกรณีที่
ค่ะ โดยผ่าน jugular vein หรือ subclavian ตรงนี้
vein หรือ jugular vein
แล้วก็แย่เข้าไปถึงห้องหัวใจ ถ้าใส่ subclavian ในกรณีที่คนไข้มาจากบ้านแล้วหัวใจเต้นช้าช็อกมาเราจะใส่ แต่ คนนี้ตอนไปผ่าตัดเกิดหัวใจเต้นช้าหมอเขาเลยแปะไอ้ตัวนี้เลยทันทีเลย ไอ้ตัวรั่วๆนี้จะใส่ใน กรณีคนไข้หลังผ่าตัด ต่างกันตรงนี้
ค่ะก็ขอบคุณที่วันนี้ให้ความรู้กับพวกเรานะคะกับอุปกรณ์ทางการแพทย์เดี๋ยวนี้ที่พวกเราก็ยังไม่เคยได้รู้จักวันนี้พวกเราก็ได้รู้แล้วก็ได้รับความรู้มากมายค่ะก็จะนำไปเป็นความรู้ศึกษาต่อไป
ยินดีค่ะยินดีทุกโอกาสเนาะ
ครับก็ได้วันนี้นะครับที่ได้มีโอกาสมาศึกษาดูงานที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับที่ศูนย์หัวใจสิริกิติ์ก็ขอขอบพระคุณพี่ๆวิทยากรทุกคนนะครับที่ได้ให้ความรู้กับพวกเรานะครับเพราะว่าความรู้ที่ได้รับในวันนี้ก็เป็นความรู้ที่สำคัญครับเพราะเกี่ยวข้องกับวิชาชีพที่พวกเราจะนำไปใช้ในอนาคตนะครับ ก็พวกเราทุกคนก็ขอสัญญาครับว่าจะเป็นหมอที่ดีแล้วก็ตั้งใจทำงานให้เต็มที่ครับผมขอบคุณครับ